สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับจากคลิปที่ผมได้ทำการงัดยางไปในคลิปที่ผ่านมานะก็มีพี่น้อง เอฟ ซี ถามถึงขั้นตอนของการปรับแต่งเหล็กงัดยางนะครับเมื่อเราไปซื้อเหล็กงัดยางมาเราจะต้องทำการปรับแต่งปลายของเหล็กงัดยางอย่างไรนะครับอันนี้ไม่การันตีนะอันนี้เป็นเทคนิคของผมเป็นสูตรของผมเป็นความชอบความถนัดเฉพาะตัวของผมนะไม่การันตีว่าพี่น้องต้องไปแปลงแบบนั้นต้องไปแก้แบบนี้นะสูตรใครสูตรมันอ่าใช้คำง่ายๆว่าเมียใครเมียมันก็แล้วกันนะครับทุกท่านนะอ่าใครจะถูกใจแบบไหนก็จัดเองเลยก็แล้วกันแต่มีคำแนะนำให้อันดับแรก ในขั้นตอนของการเลือกซื้อเหล็กงัดยางเด้อ ในขั้นตอนของการเลือกซื้อเหล็กงัดยางเนี่ยนะครับเหล็กงัดยางนะครับขนาดที่เหมาะสมกับงานซ่อมมอไซค์ของเรานะครับ เหล็กงัดยางที่มีขนาดเหมาะสมสำหรับงานซ่อมมอไซค์ของเราฟังดีๆนะ ผมไปซื้อสิบสองนิ้วมานะครับอันนี้ซื้อมาตั้งแต่สมัย อ่าเรียนช่างใหม่ๆนะเนี่ยจะยี่สิบสามสิบปีแล้วล่ะ นะครับอ่าสมัยโน้นนะอันนี้เหล็กงัดยาง งานกาชาดนะเหล็กงัดยางงานกาชาดนะครับทุกท่านนะยังใช้งานอยู่เท่าถึงอ่าจนถึงทุกวันนี้นะครับทุกท่านนะก็อย่าสภาพอย่างที่ทุกท่านได้เห็นนะเป็นทั้งเหล็กงัดยางเป็นทั้งสอสกัดไปเลยเนี่ย <laughs> นะครับ เหล็กงัดยางที่เหมาะสมกับงานมอไซค์ของเราสิบสองนิ้ว สั้นไป สิบสองนิ้วมันสั้นไปถ้าหากว่าเราไปเจอยางอย่างเช่นของคลิก นะครับในตระกูลคลิกบ้างละในตระกูล เอ็น เอส อาร์ นะครับซึ่งเป็นกระทะขอบลึก ยังมาเจอ ที ที เอ็กซ์ มี โอ หนึ่งสองห้า จี ที นะครับมันจะงัดยากเพราะว่าอ่ามันสั้นไงมันสั้นแรงกดแรงดึงมันน้อยนะครับทุกท่านนะสิบสองนิ้วสั้นไปนะครับทีนี้เรามาดูตัวนี้ตัวที่ผมใช้นะปัจจุบันนะ ปัจจุบันนี้ผมใช้อยู่เนี่ยนะครับ ยี่สิบนิ้ว ถามว่ายี่สิบนิ้วพอดีไหมไม่พอดีนะครับทุกท่านไม่พอดีมันยาวเกินไป นะครับสำหรับยี่สิบนิ้วไปงัดยางขอบสิบสี่เนี่ยมันยาวเกินไปเวลาเรางัดติดกับรถเนี่ยงัดโดยที่เราไม่ได้ถอดยางออกมากับรถเนี่ยมันจะไปติดพื้นนะครับเวลางัดลงมามันจะไปติดพื้นนะครับมันทำให้เรางัดยางออกไม่ตกขอบนั่นเองนะครับดังนั้นเหล็กงัดยางที่ผมแนะนำนะครับในขั้นตอนของ การเลือกซื้อเนี่ยผมแนะนำเป็นขนาดสิบหกนิ้วถึงสิบแปดนิ้วนะครับสิบหกนิ้วถึงสิบแปดนิ้วนะครับมันจะพอดีเลยนะครับในขั้นตอนของการใช้สำหรับงานมอไซค์เราแต่ถ้าเป็นตระกูลยี่สิบนิ้วขึ้นไปอย่างเงี้ยอย่างที่ทุกท่านได้เห็นเนี่ยนะครับยี่สิบนิ้วเนี่ยนะครับ ความยาวยี่สิบนะความยาวยี่สิบนิ้วนะ มันเกะกะเกินไปสำหรับงานมอไซค์แต่มันจะไปสะดวกสำหรับงานรถใหญ่งานแทรกเตอร์นะครับอ่ามันจะมีแรงแรงงัดนะครับเพราะว่ายิ่งยาวยิ่งมีแรงงัดนะครับทุกท่านนะมียิ่งมีแรงดึงนะครับทุกท่านนะเอาละนะครับอันนี้เราก็นะครับมาพิจารณาเอาก็แล้วกันแล้วแต่ความสะดวกของพี่น้อง เอฟ ซี แต่ละท่านนะครับว่าจะชอบแบบไหนนะทีนี้ เรามาพูดถึง การปรับแต่งเหล็กงัดยางกันบ้าง เหล็กงัดยางนะครับที่เราเห็นที่เราใช้กันอยู่ทุกวันเวลาที่เราไปทำการซื้อเหล็กงัดยางมานะครับเมื่อเราไปซื้อเหล็กงัดยางมาเราจะสังเกตว่าไอ้ตรงตะของอเนี่ย ไอ้ตรงตะของอตรงนี้นะครับมันจะยาวขึ้นไปนะครับมันจะยาวขึ้นไป พอมันยาวขึ้นไปปั๊บเวลาที่เราเอาไปเกี่ยวยางเนี่ย เวลาที่เราไปเกี่ยวยางเนี่ยไอ้ปลายงองอตรงเนี้ยองศามันเยอะเนี่ยมันจะโค้งเข้าไปแทงยางในนะครับปลายตรงนี้มันจะโค้งเข้าไปแทงยางใน นะครับอ่าดังนั้นเวลาที่เราไปซื้อเหล็กงัดยางมาอันดับแรกเราต้องตัดออกก่อน ตัดออกเลยนะครับจะตัดออกอ่าเท่าแค่ไหนก็ ก็ตามความสะดวกตามความชอบของเพื่อนๆนะแต่อย่าตัดสั้นเหมือนของผมนะอันนี้มันสั้นไปนะครับมันสั้นไปเวลาที่เรางัดเวลาที่เราเอาไปเกี่ยวขอบยางเนี่ยมันเกี่ยวไม่ถึงนะครับมันสั้นไปอย่างนั้นอย่าให้มันสั้นแบบนี้นะครับเอาให้มันยาวๆกว่านี้สักนิดนึง นะครับยาวกว่านี้สักเซนหนึ่งก็ได้ถือว่าประมาณเซนหนึ่งนั่นแหละก็น่าจะโอเคอยู่นะครับทุกท่านนะ ทีนี้พอปลายมันยาวใช่ไหมเราตัดออกนะครับให้พอดีแล้วทีนี้ปลายมันโค้งออกมาใช่ไหมปลายมันโค้งออกมาเยอะอย่างเงี้ยเราก็ต้องตีตีโค้งกลับด้วยนะครับตีโค้งกลับด้วยนะอย่าให้มันอย่าให้มันยาวเขไปข้างนอกนะครับให้มันโค้งกลับมาด้วยนะครับอ่ามันจะพอดีกับการงัดเวลางัดมันจะเข้าร่องยางพอดีเนี่ยนะครับให้มันเข้าร่องยางอย่างเงี้ยพอดีเลยนะครับอ่านะครับอันนี้ก็พิจารณาเอาก็แล้วกันนะครับใครสะดวกแบบไหนก็ตัดแต่งเอาตามความชอบของเพื่อนๆพี่น้อง เอฟ ซี แต่ละท่านนะในส่วนของด้านด้านนี้ด้านแบนนะครับเราสังเกตเห็นไหม นะครับเหล็กงัดยางเนี่ยมันจะงอนิดนึงในฝั่งของทางด้านแบนนะครับด้านแบนเนี่ยมันจะงอนิดนึงนะ อ้าว ของบางคนไปซื้อมามันตรงเลยนะครับถ้ามันตรงเนี่ยเวลาที่เรางัดยางเข้าเนี่ยเราจะเอาเหล็กงัดยางสอดอย่างนี้เพื่อที่จะกดยางในลงเนี่ยกดยางนอกลงเนี่ย นะครับมันจะติดพื้นก่อนนะครับถ้าเหล็กงัดยางของเรามันตรงดังนั้นมันต้องงอนิดนึงเวลาที่เรางัด นะครับมันจะได้ลอยฟ้าอยู่ไง นะครับมันจะไม่ได้ลงไปติดพื้นนะครับอ่าตรงนี้มันจะได้ไม่ลงไปติดพื้นนะครับท่านก็นะครับสะดวกแบบไหนก็จัดไปตามนั้นเลยนะครับตัดแต่งเอาทีนี้ มาดูอีกเทคนิคหนึ่งนะครับเหล็กงัดยางคู่นี้นะครับที่ผมได้เอาให้เพื่อนๆได้ดูกันเนี่ยนะครับเห็นไหม เพื่อนๆจะสังเกตได้ว่าเหล็กงัดยางคู่นี้นะครับ จะมีการตัดแต่งปลายมาเห็นไหมเห็นไหมเห็นปลายไหม นี่ปลาย นะครับ เราตัดแต่งมาในลักษณะแบบนี้รู้ไหมว่ามันข้อดีมันดียังไงนะครับเอามาดูตรงนี้นะครับ สอดเข้าสอดเข้าไปปั๊บเนี่ยนะครับเนี่ย นะครับสอดเข้าไปปั๊บมันเกี่ยวเลย มันไปเกี่ยวขอบยางนอกเลย นะครับ มันไปเกี่ยวขอบเลยพร้อมที่จะงัดได้เลยเนี่ยนะครับเห็นไหมนะครับอันนี้ก็คือเทคนิคการตัดแต่งนะครับของแต่ละคนนะครับ แต่ละคนจะตัดแต่งมาไม่เหมือนกันนะเอาตัวนี้นะครับ ตัวนี้ผมตัดแต่งมาในลักษณะแบบนี้นะครับเห็นไหม อันนี้ก็โค้งได้นะครับ งัดด้านด้านนี้ก็ได้งัดได้แต่จะไม่ไม่ดีเต็มร้อยสักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เอามาใช้ด้านนี้ผมก็ใช้ได้เห็นไหม นะครับ มันงอด้วยนะครับเห็นไหมเนี่ยปลายมันงอในลักษณะแบบนี้นะครับงันขึ้นนิดนึง นะครับอ่าก็แล้วแต่ความสะดวกของพี่น้อง เอฟ ซี แต่ละท่านว่าจะสะดวกนะครับแบบไหนในการตัดแต่งเหล็กงัดยางนะ ไม่ใช่ว่าซื้อมาแล้วใช้เลยนะ เหล็กงัดยางใครเหล็กงัดยางมันตัดแต่งให้ถูกใจถูกสเปคตัวเองนะครับอ่าถ้าให้ผมไปใช้เหล็กงัดยางของคนอื่น ผมก็งัดรั่วเหมือนกันแหละนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นรถที่อ่ารถที่บดยางมายังไงก็รั่วนะครับ ยังไงก็รั่ว เพราะว่ายางมันมากอง นะครับ เวลารถบดยางมายางมันมากองกันอยู่จุดใดจุดหนึ่งไอ้ส่วนที่เราจะงัดเนี่ย นะครับ มันก็มาติดกันกับวงล้อทีนี้เมื่อเราสอดเหล็กงัดยางเข้าไปปั๊บมันจะไปเกี่ยวเอายางในเลยนะครับ เพราะว่าเหล็กงัดยางของเรามันจะเข้าไปตามขอบวงล้อเนี่ย นะครับ ยางที่มันดึงไปกองกันอยู่จุดจุดเดียวน่ะ มันจะตึงช่วงนี้มันจะติดกันกับกระทะล้อยังไงสอดเข้าไปมันก็ไปเกี่ยวอยู่แล้วนะครับ ทุกท่านนะ เอาละนะครับทุกท่านในคลิปนี้ก็คงต้องจบไว้เพียงเท่านี้ก็สุดแล้วแต่เพื่อนๆจะพิจารณาเอานะครับ แนะนำเป็นความยาวที่ สิบหกถึงสิบแปด นิ้วก็แล้วกันนะครับ ทุกท่านเอาละนะครับ ในคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้ในคลิปหน้าเดี๋ยวเรามาทำการงัดยางกันนะครับ เพราะว่า เอฟ ซี บอกว่างัดยางรอบที่แล้ว งัดมืดๆทำเร็วเกินไป ผมมองไม่ทันนะครับ คลิปนี้ อ่ะเอาแบบแจ้งๆเอาแบบ อ่ารวดเร็วนะครับอ่าเอาแบบช้าๆนะครับ เดี๋ยวดูกันเลยนะครับในคลิปหน้าครับ